ความจริงแท้ ที่เราจะพบแน่นอนในชีวิตของเรา มีห้าประการคือ เกิดจริง แก่จริง เจ็บจริง ตายจริง พลัดพรากจากกันจริง ความสุขที่แน่นอนและแท้จริงนั้น เกิดจากการทำใจให้สบาย ทำใจเป็นปกติ ถ้าจิตใจเราปกติดีแล้ว จิตจะไม่เศร้าหมอง จิตผ่องใส ใจสะอาด เราถึงจะสบายอกสบายใจ ความสุขจึงเกิดจากการชำระใจอย่างแน่นอนที่สุด ไม่ใช่ความสุขเกิดจากการไปเที่ยว ไม่ใช่ความสุขเกิดจากอบายมุขเล่นการพนัน หรือหาความสนุกในสังคม และการดื่มสุรายาเมา เพราะความสุขประเภทนี้ มันเจือปนด้วยความทุกข์ ไม่ใช่ความสุขที่แน่นอนและแท้จริง เป็นความสุขที่ได้ชั่วคราว ความสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ฉันใด ความทุกข์ก็ไม่อยู่กับเราตลอดไปฉันนั้น ต่อให้ทุกข์ที่สุด ก็ต้องผ่านพ้นไปจนได้ เมื่อเรานั่งมองอดีต เรายังผ่านทุกข์มาได้ตั้งหลายทุกข์